ใครจะรู้ว่าชีวิตที่ดูโอเคในทุกวันนี้ เพราะมีชั้นบรรยากาศโอโซนคอยโอบอุ้มโลกไว้ โอโซนนั้นพบได้ที่ชั้นบรรยากาศของโลก ทำหน้าที่ดูดซับรังสี UV รังสี UV ที่ทำอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในปัจจุบันคุณอาจจะต้องร้องโอ้โห กับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างมโหฬารกับชั้นบรรยากาศโอโซนของโลก พบว่ามีช่องโหว่บริเวณขั้วโลกใต้ทำให้ UV ส่องมายังโลกมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งระบบนิเวศ ห่วงโซ่อาหาร พืชผล เกษตรกรรม และส่งผลต่อสุขภาพมนุษย์ทำให้เกิดโรคมะเร็งผิวหนัง และเป็นตาต้อกระจกได้ มาถึงตรงนี้เราอาจจะสงสัยว่าเราทำอะไรที่ช่วยให้โอโซนโอเคได้บ้าง เริ่มได้ด้วยการลดการใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน เช่นสาร HCFC เพราะสาร HCFC ยังคงมีการใช้ในปัจจุบัน ส่งผลกระทบต่อชั้นบรรยากาศโอโซนของเรา สารที่ไม่โอเคกับชั้นบรรยากาศโอโซนพวกนี้ ส่วนใหญ่เกิดจากสารทำความเย็นในแอร์และตู้เย็น ในปัจจุบัน เราสามารถเลือกซื้อแอร์และตู้เย็นรุ่นที่ไม่มีการใช้สาร HCFC ได้ หรือหมั่นทำความสะอาดแผ่นกรองฟิลเตอร์อย่างสม่ำเสมอทุก 1-2 อาทิตย์ และล้างแอร์เป็นประจำทุก 6 เดือน หรือสะกิดถามคนข้างๆ ว่าโอเคไหม ที่วันนี้เราจะมาช่วยกันทำความสะอาดตู้เย็น และทำความสะอาดแผงระบายความร้อนด้านหลังตู้เย็นให้อยู่ในสภาพดี และอย่าลืมถอดปลั๊กก่อนทำความสะอาดทุกครั้ง เพราะการบำรุงรักษาตู้เย็นและแอร์อย่างสม่ำเสมอนั้น จะช่วยให้ตู้เย็นและแอร์ไม่ต้องทำงานหนัก ยืดอายุการใช้งาน และลดการรั่วไหลของสารทำความเย็น โดยใช้ช่างที่มีความรู้ความชำนาญในการตรวจเช็คและซ่อมแซม กิจกรรมง่ายๆเหล่านี้ ที่พวกเราคนไทยจะช่วยทำให้ชั้นบรรยากาศโอโซนของเรานั้นโอเค จึงอยากชวนทุกคนมาทำกิจกรรมเล็กๆ เพื่อช่วยให้โลกของเราโอเคยิ่งขึ้น ในวันโอโซนสากล รวมพลังคนไทย ลดเลิกใช้สาร HCFC เพราะโอโซนดี ชีวิตก็ดี